กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดย คุณครูสายชั้นอนุบาล โรงเรียนคันนายาว ธารินเจริญสงเคราะห์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาสนุกกับศิลปะจากใบไม้กันนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ 1. ใบไม้ 2. กระดาษ 3. สี 4. ดินสอ 5. กาว เด็กๆ คะ เรามาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะกันเลยค่ะ ใบไม้มีสองด้านนะคะ มีด้านหน้าและด้านหลังให้เด็กๆ ทากาวลงที่ด้านหลังของใบไม้ แล้วก็ค่อยๆ แปะใบไม้ตามรูปร่างที่เด็กๆ จินตนาการไว้นะคะ ตอนนี้คุณครูจะออกแบบเป็นปลาที่อยู่ในใต้น้ำคุณครูก็ติดไปเรื่อยๆ จากนั้นให้เด็กๆ ต่อเติมรูปภาพให้สวยงาม อย่างเช่นคุณครูต่อเติมเป็นรูปปลานะคะ แล้วคุณครูก็ระบายสี ให้ปลาของคุณครูมีสีสันสดใส ระบายไปเรื่อยๆ นะคะ ให้สวยงาม เด็กๆ อาจจะทำเป็นรูปอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครู ตามจินตนาการของเด็กๆ ผลงานของคุณครูใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นไงคะ ปลาของคุณครูสวยไหมคะ ผลงานของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ คุณครูอยากเห็นผลงานของเด็กๆ จังเลย ต้องสวยมากๆ แน่เลย ถ้าใครเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ